สวัสดีค่ะ Bonjour à toutes et à tous. วันนี้เราจะมาดูนะคะคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องสำนวนที่ใช้คู่กับ préposition à และ préposition de นะคะ หลังจากที่ครูห่างหายการทำคลิปวิดีโอไปนานพอสมควรนะคะ วันนี้พอมีเวลา ก็เลยเอาเนื้อเรื่องนี้นะคะมา ทำวิดีโอให้นักเรียนดูกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีสำนวนอะไรบ้างนะคะที่ใช้กับ préposition à และ préposition de ในภาษาฝรั่งเศสนะคะ ค่ะ อันแรกนะคะ avoir du mal à avoir du mal à นะคะ นักเรียนก็ผัน verbe avoir นะคะ ตามประธานนะคะ แปลว่ามีความยากลำบากที่จะนะคะอย่างเช่นนะคะ ประโยคแรกนะคะ J'ai du mal à comprendre les sciences. J'ai du mal à comprendre les sciences. ก็คือ verbe avoir ก็คือ a นะคะของประธาน je นะคะ แล้วก็ตามด้วยสำนวน du mal à นะคะ ก็คือประโยคนี้แปลว่า ฉันมีความยากลำบากที่จะเข้าใจ วิชาวิทยาศาสตร์นี่นะคะ อย่างเช่นครูเป็นต้นเนี่ยนะคะ ก็เรียนวิทยาศาสตร์ก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ก็เราสามารถใช้สำนวนนี้นะคะ j'ai du mal à นะคะ แล้วก็ตามด้วย verbe à l'infinitif นะคะ คือ verbe comprendre นะคะ verbe ไม่ผันนะคะ ต่อมาประโยคที่2นะคะ Les apprenants adultes en général ont du mal à prononcer des mots de langue étrangère. Les apprenants adultes en général ont du mal à prononcer des mots de langue étrangère. ก็ประโยคนี้แปลว่านักเรียนนะคะที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยโดยทั่วไปจะมีความยากลำบากในการเปล่งเสียงนะคะของคำต่างๆในภาษาต่างประเทศที่เราเรียนกันนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะมีความยากลำบากกว่าเด็กถูกไหมคะ ก็เราจะก็ใช้สำนวน avoir du mal นะคะ ก็ verbe avoir เราผันก็คือ ont ถูกไหมคะ ont ในที่นี้ก็ผันตาม ประธาน les apprenants นะคะ ที่เป็นพหูพจน์นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะสำนวน avoir tendance à นะคะ avoir tendance à แปลว่ามีแนวโน้มที่จะนะคะ อย่างเช่นประโยคที่1 Paul a tendance à embêter sa sœur ค่ะ Paul a tendance à embêter sa sœur ค่ะ embêter นี่ก็แปลว่าแหย่หรือแกล้งอะไรเงี้ยนะคะ เขาบอกปอลเนี่ยมีแนวโน้มที่จะแกล้งน้องสาวของเขาก็คือชอบแกล้งนี่แหละค่ะ ปอลเนี่ยคือ มีแนวโน้มก็คือทำอะไรบ่อยๆนะคะ มีทีท่าว่าจะแกล้งน้องเขาตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาข้อ2 Ma fille a tendance à grignoter le soir après le repas.
Ma fille a tendance à grignoter le soir après le repas ก็คือลูกสาวของฉันนะคะ มีแนวโน้มที่จะแบบกินจุกกินจิบนะคะ ตอนเย็นหลังจากทานข้าวเย็นแล้วเนี่ยนะคะ ก็ใช้สำนวน avoir tendance à grignoter นี่แปลว่า กินจุกจิกนะคะ ก็ ผัน à กับ ma fille นะคะ ซึ่งเป็นประธาน elle นะคะ ต่อมาข้อ 3 นะคะ Les Thaïlandais ont tendance à se croire moins développés quand ils se comparent avec les Européens. Les Thaïlandais ont tendance à se croire moins développés quand ils se comparent avec les Européens นะคะ ก็คือคนไทย มีแนวโน้มนะคะที่จะเชื่อว่า ทำไมคะตัวเอง se croire ก็คือเชื่อตัวเองนะคะ เป็น verbe pronominal นะคะ ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเป็นประเทศพัฒนานะคะ น้อยกว่าเวลาที่เขาเปรียบเทียบกับชาวยุโรปนะคะ อันนี้ก็ใช้สำนวน avoir tendance à ก็ผัน verbe avoir นะคะ แล้วก็ตามประธาน les Thaïlandais ซึ่งเป็น ils pluriel นะคะ ils พหูพจน์นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย verbe เพราะฉะนั้น avoir tendance à นะคะ ตามด้วย verbe à l'infinitif นะคะ หรือว่าไม่ผันนะคะ se croire นะคะ ก็ เพราะฉะนั้นสำนวน avoir tendance à แปลว่ามีแนวโน้มที่จะนะคะ ต่อมานะคะสำนวน avoir intérêt à นะคะ แปลว่าเป็นการดีกว่าที่จะนะคะ avoir intérêt à นะคะ ข้อ 1 นะคะ ยกตัวอย่าง Tu as intérêt à commencer ton rapport, sinon tu ne pourras jamais le finir à temps. Tu as intérêt à commencer ton rapport, sinon tu ne pourras jamais le finir à temps. ก็คือเขาบอกว่า เธอเนี่ยนะ ให้เริ่ม ทำ report ของเธอเนี่ยเลยดีกว่านะ ไม่อย่างนั้นแล้วเธอคงจะไม่สามารถทำให้มันเสร็จทันเวลาได้นะคะ มันเป็นการดีกว่าที่จะก็คือเหมือนเป็นการแนะนำนะคะว่าเนี่ยเธอน่าจะเริ่มทำ report ของเธอได้แล้วตอนนี้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย sinon นะคะ ไม่งั้นเธอก็คงทำไม่เสร็จทันเวลานะคะ เพราะฉะนั้น à ก็ผันตามประธาน tu นะคะ ก็เป็น as นี่นะคะ เราก็ใช้สำนวน avoir intérêt à นะคะ เหมือนเราแนะนำอะค่ะว่าเป็นการดีกว่าที่จะนะ เพราะฉะนั้น ภาษาอังกฤษเหมือน you better นะคะ ก็คือ เพราะฉะนั้นทำตอนนี้เลยดีกว่านะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวทำไม่ทันนะคะ ต่อมาข้อ 2 Tu as intérêt à te taire. Tu as intérêt à te taire. อันนี้นะคะเป็น verbe se taire แปลว่าเงียบนะคะ ก็คือให้ประมาณแบบหุบปากเนี่ยนะคะ ถ้าพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือ ฉันว่าเธอเนี่ยเงียบซะจะดีกว่านะคะหุบปากซะจะดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเราแนะนำว่า อย่าพูดเลยพูดแล้วเดี๋ยวเป็นเรื่องอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ เราก็จะสำนวน avoir intérêt à นะคะTu as intérêt à te taire เธอเงียบไปดีกว่านะคะ โอเค ค่ะ เราดูสำนวนที่ใช้กับ à ไปแล้วนะคะ เรามาดูสำนวนที่ใช้กับ de บ้างนะคะ อันแรกนะคะ avoir peur de นะคะ แปลว่ากลัวที่จะ avoir peur de นะคะแปลว่ากลัวที่จะนะคะอ่ะอย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะ ประโยค Ma grand-mère a très peur de prendre le train toute seule. Ma grand-mère a très peur de prendre le train toute seule. คุณย่าหรือคุณยายของฉันนี่นะคะ เขาเป็นคนที่ทำไมคะกลัวมากๆเลยนะคะครูเติม très ไปให้แปลว่ากลัวมากนะคะกลัวอะไรคะ กลัวที่จะนั่งรถไฟคนเดียวนะคะ ตามลำพังนะคะ toute seule อ่ะต่อมาตัวอย่างประโยคที่สองนะคะ Philippe a peur de quitter sa ville natale. Philippe a peur de quitter sa ville natale. Sa ville natale ก็แปลว่าบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยนะคะ เมืองที่เราเกิดเนี่ยนะคะ เขาบอกฟิลิปเนี่ยกลัวที่จะทำไมคะละทิ้งบ้านเกิดตัวเองนะคะ ก็คืออาจจะจำเป็นต้องเข้าไปทำงานในเมืองอะไรเงี้ย ก็ไม่อยากทิ้งบ้านเกิดตัวเองนะคะไม่อยากห่างห่างบ้านเนี่ยค่ะ ก็ใช้สำนวน avoir peur ได้นะคะ ก็ Philippe a peur นะคะ de quitter quitter ก็คือละทิ้งนี่นะคะเพราะฉะนั้น avoir peur de ตามด้วย verbe à l'infinitif เหมือนกันนะคะ verbe ไม่ผันนะคะ ค่ะ เรามาดูสำนวน avoir le droit de นะคะ แปลว่ามีสิทธิ์ที่จะ avoir le droit นะคะ le droit แปลว่าสิทธิ์นะคะ แล้วตามมาด้วย de นะคะ แปลว่ามีสิทธิ์ที่จะนะคะอย่างเช่นตัวอย่างประโยคที่หนึ่งนะคะ Ai-je le droit de sortir avec mes copains ce soir si je finis mes devoirs maman? Ai-je le droit de sortir avec mes copains ce soir si je finis mes devoirs maman? อันนี้เป็นลักษณะลูกนะคะ ขออนุญาตคุณแม่นะคะ ก็ถามว่าเนี่ยแม่คะหรือแม่ครับนะคะ หนูมีสิทธิ์จะออกไปเที่ยวกับเพื่อนเย็นนี้ไหม ถ้าหนูทำการบ้านพรุ่งนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นประโยค si ก็คือถ้านะคะ ก็อันนี้เป็น si แบบที่หนึ่งก็คือหลังประโยค si เป็น présent ประโยคที่ตามมาเป็น présent หรือ futur นะคะ แต่ทีนี้เขาสลับหน้าหลังนะคะเขาคือเอาประโยคหลังมาขึ้นข้างหน้า ประโยคหน้าหลัง si เนี่ยมาไว้ข้างหลังนะคะ ก็นักเรียนสามารถเรียนรู้ประโยค si แบบที่หนึ่งได้จากประโยคนี้นะคะ อันนี้ก็avoir le droit ก็คือ ai-je นะคะอ่าน ai-je นะคะ ถ้าเวลาสลับ verbe กับประธานก็อ่าน ai-je นะคะ ai-je le droit นะคะ หรือจะใช้ est-ce que j'ai le droit ก็ได้เหมือนกันนะคะ ใช้สำนวน avoir le droit de มีสิทธิ์ไหมนะคะ ต่อมา Tu n'as pas le droit de dire quoi que ce soit si tu ne finis pas ton assiette. Tu n'as pas le droit de dire quoi que ce soit si tu ne finis pas ton assiette. อันนี้เป็นประโยค si อีกเหมือนกันนะคะ ก็เป็น si แบบที่หนึ่งนะคะ หลัง si เป็น présent ประโยคถัดมาก็เป็น présent เหมือนกันนะคะ ก็อันนี้อาจจะเป็นแม่นะคะที่บอกกับลูกว่าเนี่ย หนูไม่มีสิทธิ์จะพูดอะไรก็ตามนะคะ quoi que ce soit ถ้าหนูยังไม่กินอาหารให้หมดจานนะคะ ก็คือบอกลูกว่าเนี่ยถ้าเกิดยังกินอาหารไม่หมดเนี่ยก็ห้ามพูดอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้น avoir le droit de นะคะ ต่อมา les élèves auront le droit de rentrer dès qu'ils auront fini ces exercices. Les élèves auront le droit de rentrer dès qu'ils auront fini ces exercices. อันนี้ auront fini นี่เป็น futur antérieur นะคะ ก็คือรูปแบบอนาคตก่อนอนาคตนะคะ ประโยคนี้แปลว่านักเรียนจะมีสิทธิ์กลับบ้านทันทีที่ทำแบบฝึกหัดพวกนี้เสร็จ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น auront fini futur antérieur นะก็คืออนาคตที่เสร็จก่อนนะคะก็เป็น verbe avoir ผันเป็น futur ตามด้วย participe passé นะคะ เพราะว่าด้วยความที่ทำการบ้านทำแบบฝึกหัดเสร็จก่อน เราถึงจะมีสิทธิ์กลับบ้านถูกไหมคะ อันเสร็จก่อนก็ใช้ futur antérieur เสร็จที่หลังใช้ futur ปกตินะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราผัน verbe avoir ในรูป futur นะคะ ก็เป็นเด็กนักเรียนมีสิทธิ์ที่จะกลับบ้านทันทีที่ทำแบบฝึกหัดเสร็จนะคะ ค่ะทีนี้มาดูสำนวนนะคะ être obligé de นะคะ être obligé de ก็คือ to be obligated ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือจำเป็นที่จะนะคะเรามาดูตัวอย่างประโยคแรกนะคะ Cette fois-ci, on est obligé de passer par le Laos pour visiter la Chine si on prend le train. Cette fois-ci, on est obligé de passer par le Laos pour visiter la Chine si on prend le train. ก็คือครั้งนี้นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องผ่านประเทศลาว เพื่อไปเที่ยวที่เมืองจีนนะคะ ถ้าเกิดเรานั่งรถไฟนะคะเพราะฉะนั้นสำนวน être obligé de นะคะ แปลว่าจำเป็นนะคะ ที่จะตามมาด้วย verbe passer นะคะ infinitif ไม่ผันนะคะ ต่อมาประโยคที่2นะคะ Je vais être obligé de déménager à Paris. Je vais être obligé de déménager à Paris. ฉันเนี่ยในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ อันนี้เป็น futur proche นะคะ aller ผันบวก verbe ไม่ผันนะคะ verbe être ไม่ผัน เพราะฉะนั้นเป็น futur proche นะคะ ก็คืออนาคตอันใกล้เนี่ยฉันจำเป็นที่จะต้องย้ายไปอยู่ที่ปารีสนะคะ เพราะฉะนั้นสำนวน être obligé de นะคะ ก็คือจำเป็นที่จะนะคะ ต่อมามาดูสำนวนนะคะ avoir l'intention de แปลว่ามีความตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างนะคะ avoir l'intention de นะคะมาดูประโยคที่1นะคะ J'ai l'intention d'acquérir une autre compétence que la langue, comme la musique par exemple.
J'ai l'intention d'acquérir une autre compétence que la langue, comme la musique par exemple. เพราะฉะนั้น acquérir ก็คือ acquire ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือได้มาซึ่งนะคะ ก็คือฉันมีความตั้งใจที่จะได้มาซึ่ง compétence ก็คือความสามารถด้านอื่นๆนะคะ ก็คือแปลเป็นไทยก็คืออยากจะเรียนทักษะด้านอื่นบ้างนะคะ ที่แตกต่างไปจากภาษา อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นดนตรีนะคะ คือนอกจากเรียนภาษาที่เป็นความสามารถอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็อยากเรียนทักษะอื่นๆบ้าง อย่างเช่นเรียนดนตรีเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้น j'ai l'intention d'acquérir une autre compétence ก็คือavoir l'intention de นะคะ ตามมาด้วย verbe ไม่ผันคือ verbe acquérir นะคะ แล้วก็แปลว่ามีความตั้งใจที่จะนะคะต่อมา Le chef d'entreprise n'a aucune intention d'augmenter les salaires de ses employés. Le chef d'entreprise n'a aucune intention d'augmenter les salaires de ses employés นะคะ ก็คือหัวหน้าโรงงานนะคะ หัวหน้าเจ้าของธุรกิจนี่แหละค่ะ Le chef d'entreprise ก็คือหัวหน้าของบริษัทเนี่ยนะคะไม่มีความตั้งใจแม้แต่นิดเดียวนะคะ aucune แปลว่าไม่แม้แต่หนึ่งนะคะ ไม่มีความตั้งใจแม้แต่น้อยนะคะ ในการที่จะขึ้นนะคะ augmenter นะคะ les salaires ก็คือเงินเดือน ให้พนักงานของพวกเขานะคะเพราะฉะนั้นเราใช้สำนวน avoir l'intention แต่อันนี้ครูเปลี่ยน n apostrophe เป็น aucune นะคะ เพื่อให้เน้นว่าไม่แม้แต่นิดเดียวนะคะ ก็คือ avoir aucune นะคะ เวลามี aucune ก็ไม่ต้องมี n apostrophe อีกนะคะ ก็คือไม่มีความตั้งใจแม้แต่น้อยนะคะ ในการที่จะเพิ่มเงินเดือนให้กับพนักงานของพวกเขาค่ะต่อมามาดูสำนวนนะคะ avoir envie de นะคะ avoir envie de แปลว่าอยากจะนะคะ เหมือนกันนะคะ เหมือนกับ vouloir นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคที่1นะคะ Qui a envie de goûter ma tarte? Qui a envie de goûter ma tarte? ก็แปลว่าใครอยากชิมทาร์ตที่ฉันทำบ้างนะคะ ทาร์ตของฉันนะคะ ต่อมาประโยคที่2 Elle a eu envie d'abandonner ses études, mais finalement elle a changé d'avis. Elle a eu envie d'abandonner ses études, mais finalement elle a changé d'avis. ก็แปลว่าหล่อนนะคะ อันนี้เป็น passé composé นะคะ verbe avoir ทำให้เป็นรูป passé composé ก็คือ a eu นะคะ หล่อนเคยมีความคิดที่จะละทิ้งการเรียนนะคะ ก็คือไม่เรียนต่อนี่เองนะคะ แต่ท้ายที่สุดก็เปลี่ยนใจนะคะ changer d'avis นะคะ ก็เป็น passé composé เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นใช้สำนวน avoir envie de นะคะ แปลว่าอยากจะนะคะ ต่อมานะคะสำนวน avoir besoin de avoir besoin de แปลว่ามีความจำเป็นที่จะนะคะอย่างเช่นข้อ1นะคะ ประโยคที่1 Il a besoin de passer dire bonjour au directeur avant de rentrer. Il a besoin de passer dire bonjour au directeur avant de rentrer นะเขาบอกว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องแวะไปทักทายนะคะ กับผู้อำนวยการก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นคือไม่ทำไม่ได้ประมาณนี้นะคะ มีความจำเป็นต้องทำไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาตามมาทีหลังนะคะอาจจะแบบว่าทั้งวันนี้ยังไม่ได้ทักทายผู้อำนวยการเลยนะคะ ก็เลยต้องแวะไปทักทายสักหน่อยก่อนกลับบ้านอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาตัวอย่างประโยคที่2นะคะ Tu as besoin de passer faire des courses avant de rentrer. Il ne reste plus rien dans la maison. Tu as besoin de passer faire des courses avant de rentrer. Il ne reste plus rien dans la maison. ก็คือเธอมีความจำเป็นที่จะต้องแวะนะคะ passer faire des courses ก็คือแวะไปซื้อของนะคะ ซื้อของจำเป็นเข้าบ้านนะคะ ก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ avant de rentrer เพราะว่าอะไร เพราะว่า il ne reste plus rien dans la maison เพราะว่ามันไม่เหลือนะคะ rester นะคะ ไม่เหลืออะไรอีกแล้วในบ้านนะคะ ก็คือของหมดนี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องแวะไปซื้อของนะคะ ก่อนจะกลับบ้านนะคะเพราะฉะนั้นใช้สำนวน avoir besoin de นะคะ ต่อมามาดูนะคะสำนวน avoir horreur de นะคะแปลว่าเกลียดมากๆเลยนะคะ ขยะแขยง แขยงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือ avoir horreur de นะคะมาดูตัวอย่างประโยคที่1นะคะ Ma mère a horreur de faire du sport. Ma mère a horreur de faire du sport แปลว่าอะไรคะ แปลว่าคุณแม่ของฉันเนี่ย เขาเป็นคนไม่ชอบเล่นกีฬาเอามากๆเลยนะคะ เพราะฉันเกลียดมากๆ ก็เลยใช้สำนวน a horreur de นะคะ ต่อมาประโยคที่2นะคะ Les chats ont horreur de se mouiller. Les chats ont horreur de se mouiller นะคะ ก็คือแมวนี่มันกลัวเปียกมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใช้สำนวน avoir horreur de นะคะ แล้วก็ตามด้วยแวบไม่ผันนะคะนี่ se mouiller ก็คือเปียกนะคะเพราะฉะนั้นแมวมันก็ปกติมันก็เป็นสัตว์ที่ไม่ชอบน้ำอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลัวมากๆ เกลียดมากๆนี่นะคะ เราก็ใช้สำนวน avoir horreur de นะคะต่อมา Il a horreur de la viande เพราะฉะนั้นประโยคนี้นี่ไม่ได้ตามมาด้วยแวบไม่ผันนะคะ แสดงว่าอะไรคะ avoir horreur de นี่ไม่จำเป็นต้องตามด้วยแวบใช่ไหมคะ ตามด้วยคำนามก็ได้นะคะ Il a horreur de la viande ก็คือเกลียดอะไรคะ เกลียดเนื้อสัตว์มาก Et n'en mange jamais เกลียดเนื้อสัตว์มากแล้วก็ไม่เคยกินเลยนะคะ ไม่เคยกินเนื้อสัตว์เลยนะคะ en นี่ก็แทน de la viande นะคะ ก็เป็น il a horreur de la viande ไม่ชอบเอามากๆเลยนะคะ ไม่ชอบเนื้อสัตว์นะคะ อาจจะเป็นพวกมังสวิรัติอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ Et n'en mange jamais แล้วก็เลยไม่เคยกินมันเลยนะคะ ค่ะทีนี้มาดูสำนวนอันสุดท้ายนะคะ ที่ครูนำเสนอก็คือสำนวน avoir hâte de นะคะ avoir hâte de นะคะอันนี้แปลว่า can't wait I can't wait นะคะ ภาษาอังกฤษก็คือเราตั้งหน้าตั้งตารอนะคะดูตัวอย่างประโยคนะคะ อันแรกเราบอกว่า Il a hâte de la revoir. Il a hâte de la revoir ก็คือเขาตั้งหน้าตั้งตาจะเจอหล่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ la นี่อาจจะแทนแฟนหรืออะไรเงี้ยนะคะ เป็นคำตรงนะคะ มาวางไว้หน้า verbe revoir นะคะ ก็เขาตั้งหน้าตั้งตาจะคอยมาเจอแฟนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ใช้สำนวนนี้ได้นะคะ ก็คือ avoir ผันตามประธาน il ตามมาด้วย hâte แล้วก็ de นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย verbe à l'infinitif ก็คือ verbe ไม่ผันนะคะ ต่อมา nous avons hâte de partir en vacances. Nous avons hâte de partir en vacances. ก็คือพวกเราตั้งหน้าตั้งตาคอยที่จะออกเดินทางในช่วงวันหยุดนะคะ ก็คือออกเดินทางไปเที่ยวนะคะ ก็ใช้สำนวน avoir hâte นะคะ de partir verbe ไม่ผันนะคะ ต่อมา j'avais hâte อันนี้เป็นimparfait มั้งนะคะในอดีต ณ ตอนนั้นนะคะ j'avais hâte de vous rencontrer นะคะ คืออาจจะแบบ เมื่อวานหรือว่าอาทิตย์ที่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ ฉันแบบตั้งหน้าตั้งตาคอยนะคะ จะเจอคุณพวกคุณหรือคุณนะคะ ก็คืออาจจะเป็นว่าคืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเรารู้ว่า ตัว vous เนี่ยจะมาหาใช่ไหมคะ vous อาจจะเป็นพ่อแม่หรืออาจจะเป็นคนหลายคนนะคะ หรืออาจจะเป็นคนคนเดียวนะคะ ที่เรากำลังรอเขาอยู่นะคะ เราก็ใช้สำนวน avoir hâte ในอดีตนะคะ ผันเป็น imparfait นะคะ j'avais hâte de vous rencontrer นะคะ ต่อมา เราจะได้ยินนะคะ คนฝรั่งเศสเนี่ยบางครั้งจบประโยคด้วยการพูดคำว่า j'ai hâte นะคะ ก็คืออย่างสมมติว่า กำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ นะคะ แล้วเรามีความรู้สึกว่าไอ้เรื่องที่เราคุยกันอยู่เนี่ยอยากให้มันมาถึงเร็วๆจังเลยนะคะ เราตั้งหน้าตั้งตาคอย ก็ใช้สำนวน j'ai hâte ได้เหมือนกันนะคะ I can't wait นะคะ ก็คือ โอ้อยากให้มันมาถึงเร็วจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะให้ถึงวันนั้นเร็วๆอะไรเนี่ยนะคะ j'ai hâte นะคะ อันนี้ก็คนฝรั่งเศสเขาว่าบางครั้งก็จะจบ การสนทนาว่า j'ai hâte ก็คืออยากให้เรื่องที่คุยกันอยู่เนี่ย มันมาถึงเร็วๆนะคะ อย่างนี้เป็นต้น ค่ะทีนี้มาฝึกแต่งประโยคกันดูนะคะ ครูจะให้มาเป็นภาษาไทยแล้วให้เวลานักเรียนลองแต่งดูนะคะมาเริ่มที่ประโยคที่1กันดูนะคะ สำนวน ประโยคนี้นะคะ ภาษาไทยเด็กกลุ่มนี้มีแนวโน้มที่จะบูลลี่เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ นักเรียนลองแต่งประโยค โดยใช้สำนวน avoir tendance à นะคะลองดู แต่งได้นะคะครูเฉลยนะคะ ก็เป็น Ces enfants ont tendance à harceler ce petit garçon. Ces enfants ont tendance à harceler ce petit garçon นะคะบูลลี่ภาษาฝรั่งเศสก็คือ harceler นะคะ ต่อมา เรามาดูประโยคที่2นะคะ แอนตั้งใจที่จะไปเยี่ยมพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดตอนช่วงวันหยุด แอนตั้งใจจะไปเยี่ยมพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดตอนช่วงวันหยุดนะคะ อันนี้ครูอยากให้นักเรียนใช้สำนวนอะไรคะ avoir l'intention de นะคะลองทำดูค่ะ เฉลยนะคะ Anne a l'intention de rendre visite à ses parents à la campagne pour ses vacances. Anne a l'intention de rendre visite à ses parents à la campagne pour ses vacances. ก็คือ Anne มีความตั้งใจถูกไหมคะavoir l'intention de rendre visite นี่ตามมาด้วย à แล้วก็ตามมาด้วย คนถูกไหมคะ ถ้าไปเที่ยวสถานที่เราใช้ visiter แล้วก็ตามด้วยสถานที่ แต่ถ้าไปเยี่ยมเนี่ยนะคะ ต้องใช้ rendre visite แล้วตามมาด้วย à แล้วก็ค่อยบวกคนที่เราจะไปเยี่ยมนะคะ ต่อมาเรามาดูประโยคถัดมานะคะ ฉันจำเป็นต้องให้พวกเธอช่วยทำแบบฝึกหัดพวกนี้นะคะ ก็คือฉันต้องการความช่วยเหลือของเธอนี่เองนะคะ นักเรียนลองพอสวิดีโอแล้วลองคิดดูนะคะ ครูเฉลยนะคะ J'aurai besoin de ton aide pour finir ces exercices. J'aurai besoin de ton aide pour finir ces exercices. ก็คืออันนี้ครูทำให้เป็นอนาคตนะคะ ก็คือในอนาคตเนี่ยฉันจำเป็น ที่จะต้องมีความช่วยเหลือของเธอเพื่อทำแบบฝึกหัดพวกนี้ให้เสร็จนะคะ เพราะฉะนั้น j'aurai besoin de ก็คือเป็นสำนวน avoir besoin de นะคะ นักเรียนทำกันได้ไหมคะ เดี๋ยวลองดูข้อต่อไปนะคะ ค่ะ เรามาฝึกกันต่อนะคะ ข้อ 4 เธอน่าจะยอมรับข้อเสนอนี้นะ อันนี้ครูอยากให้นักเรียนแต่งโดยใช้สำนวน avoir intérêt à นะคะลอง pause วิดีโอแล้วลองคิดดูนะคะ เฉลยนะคะ ทำกันได้ไหมคะ Tu as intérêt à accepter cette proposition. Tu as intérêt à นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย verbe ไม่ผัน accepter แปลว่ายอมรับนะคะ ข้อเสนอนี้นะคะ cette proposition นะคะ ต่อมาเรามาดูข้อ 5 เซลีนอยากมาเที่ยวเมืองไทยนะคะเซลีนอยากมาเที่ยวเมืองไทยครูอยากให้นักเรียนใช้สำนวน avoir envie de นะคะลอง pause วิดีโอแล้วลองคิดดูนะคะ เฉลยนะคะ Céline a envie de visiter la Thaïlande. Céline a envie de visiter la Thaïlande. ค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อ 6 นะคะ ส้มกลัวที่จะเรียนภาษาใหม่มากนะคะ เพราะฉะนั้นกลัวก็เป็นสำนวน avoir peur de ลองทำดูนะคะ pause วิดีโอแล้วลองเขียนดูก่อนนะคะ ครูเฉลยนะคะ ส้ม a très peur อันนี้แปลว่ากลัวมากนะคะ กลัวที่จะเรียนภาษาใหม่มากๆเลยนะคะ ก็เป็น très ครูเติม très เข้าไปให้ด้วยนะคะ A très peur d'apprendre une nouvelle langue. ส้ม a très peur d'apprendre une nouvelle langue. ทำกันได้ไหมคะ เรามาดูข้อ 7 นะคะ ฉันจำเป็นต้องตื่นเช้าพรุ่งนี้ ฉันจำเป็นต้องตื่นเช้าพรุ่งนี้ นักเรียน pause วิดีโอแล้วลองคิดกันก่อนนะคะ โอเค เฉลยนะคะ Je suis obligée de me lever tôt demain matin นะคะ Je suis obligée de me lever tôt demain matin นะคะ เพราะฉะนั้นใช้สำนวน être obligé de นะคะ ตามมาด้วย verbe ไม่ผันนะคะ ก็เป็น verbe se lever แต่ด้วยความที่เป็นประธาน je se ก็ต้องกลายเป็น me ถูกไหมคะ แล้วก็ตื่นเช้านะคะก็ tôt demain matin Je suis obligée de me lever tôt demain matin นะคะทำกันได้ไหมคะ ก็หวังว่าคงจะทำกันพอไหวนะคะ ก่อนทำก็อาจจะลอง ขึ้นไปดูนะคะ ทบทวน สำนวนต่างๆที่ครูให้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ลองทำดูนะคะ ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะ สำนวนที่ใช้กับ préposition de แล้วก็ préposition à นะคะ ก็จริงๆมันมีมากกว่านี้แหละนะคะ คือเราคงไม่สามารถ เขียนได้หมดทุกอันนะคะ แต่ก็อันนี้เป็นอันที่ครูเห็นว่าเราดิ้นกันบ่อยๆนะคะ คนฝรั่งเศสก็พูดกันบ่อยๆนะคะ ใช้บ่อยๆ ก็เลยเอามา นำเสนอให้นักเรียนดูนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็มาเจอกันอีกทีใน วิดีโอครั้งหน้านะคะ Merci beaucoup. Au revoir.